แลกฟอลไอจี ดีไหม หรือฟอลมาฟอลกลับ work หรือเปล่า วันนี้เป็นมือใหม่แต่ไม่รู้ว่าอยากจะมีผู้ติดตาม แล้วอยากจะฟอลมากับฟอลกลับ หรือไปซื้อยอดฟอลไปซื้อยอดไลค์กับคนอื่นเนี่ยมัน work ไหมนะคะ คลิปนี้นะมีคำตอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ใน Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่ดูตอนนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ coache ด้วยนะคะ โอเค พอดีว่า coache เนี่ยได้มีแบบ training เนาะได้มีสอน private นะกับนักเรียนนะคะเกี่ยวกับ Instagram นะคะ แล้ว coache รู้สึกว่ามีคำถามคำถามหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าทำไมเนี่ย คนที่เป็นคนใหม่นะคะ คือ coache เห็นเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ coache เห็นเยอะมากเลยคนใหม่อะสำหรับคนใหม่ คนที่มาเพิ่งจะมาทำ Instagram ใช่ไหมคะทุกคน เราอะจะชอบมองว่าเนี่ย คือ เราเป็นคนใหม่แล้วอยากจะแบบมียอดฟอลเยอะๆ อยากจะแบบเพิ่มผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเนี่ยการที่คุณน่ะมีผู้ติดตามเยอะอะมันก็ช่วย แต่จริงๆเนี่ยถ้าคุณมาทำการตลาดณตอนนี้นะคะทุกคน coache ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ยอด sub ยอดฟอลไม่ได้เยอะมาก แต่เป็นฐานคนที่ใช่จริงๆ สิ่งที่ข้อผิดพลาดนะ 5 ข้อนะ ถ้าสมมติคุณเนี่ยไปซื้อยอดฟอลมา หรือไปใช้โปรแกรมฟอลใน IG coache เห็นนะใน YouTube เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คือเพิ่มผู้ติดตามแบบว่าแบบไม่ใช่ฐานแฟนจริงๆอ่ะทุกคนแบบเป็นใครก็ไม่รู้ ซึ่งตอนแรก coache เคยเห็นว่ามันจะมีสูตรบางสูตรใช่ไหมที่ว่าเราไปตามคนดังปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนมา sub เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนมากมันจะเป็นแบบผีหมดเลยนะทุกคน อันนี้ coache บอกเลยว่า มันจะไม่ใช่ตัวจริงเลย มันจะเป็นแบบว่า คืออันดับแรกข้อแรกเลยนะคะทุกคน วันนี้มาแบบเร็วๆเนาะ มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะ ข้อแรกเลยถ้าคุณเนี่ยไปซื้อ sub ไปซื้อฟอลหรือว่าไปฟอลคนที่ฟอลมาฟอลกลับที่แฮชแท็กนะที่ coache เห็นนะ คือคนจะแบบว่า ช่วยเปิดการมองเห็นช่วยฟอลมาฟอลกลับเนี่ย คุณจะไม่ได้ฐานลูกค้า ตัวจริงอะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือเขาต้องการที่จะเพิ่มยอดบางคนเนี่ยเปิด IG มาเพื่อจะขาย IG ทุกคน coache เห็นนะ น้องๆบางคนเนี่ยก็เขามองว่าเฮ้ยอยากจะมียอด sub อยากมียอดฟอลเยอะๆ เพื่อจะไปขายทุกคนถึงแม้เราเอา account นั้นเนี่ยไป มาใช้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ฐานแฟนเราจริงๆ ทุกคนลองดูอย่างเช่นสมัยก่อน อันนี้พูดเลยคนที่มีแต่ก่อน คนที่มียอด ไลค์เยอะๆใน Facebook ใช่ไหมคะนั่นแหละโอ้ขายได้แบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ แบบว่า ไลค์ละเท่าไหร่ 3 บาท 5 บาท อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่จะบอกเลยว่าตอนยุคนี้นะ คุณไม่ต้องไปสนใจเลย คุณสนใจแค่เป็นฐานลูกค้าที่ใช่หรือเปล่า แล้ว engagement อะใช่หรือเปล่า อันนั้นมากกว่านะคะทุกคน สิ่งที่เราจะทำเลยนะ เราแค่ มองหาลูกค้าที่ใช่ของเรา คุณจะมีแค่ 20 คน 30 คน แต่เขาพร้อมที่จะซื้อของของคุณน่ะทุกคน ซึ่งโค้ชแอ้ทำอยู่ แล้วก็ยอดใน IG ของโค้ชแอ้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่โค้ชแอ้ทำออร์แกนิก ก็คือเราใช้ตัว Reels ถ้าวันนี้คุณนะ ถ้าเป็นคนใหม่ โค้ชแอ้บอกเลยนะ โค้ชแอ้ตอนแรกอะคือทำ Facebook แล้วไม่ปังใช่ไหมทุกคน แล้วก็ย้ายตัวเองเนี่ยไปทำ YouTube กับทำ IG คือกลายเป็นว่าปังเลยทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าคืออย่างเช่น IG เนี่ยมันจะมีตัว Reels ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโค้ชแอ้ทำ YouTube แล้วก็ได้เงิน คือซึ่งเป็น 2 แพลตฟอร์มที่โค้ชแอ้เนี่ยให้ความสำคัญมากๆ คือแต่มันขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนนะคะว่าจะเลือกทำอะไร เราถูกจริตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เราได้เงินจากที่ไหน แต่ว่าถ้าใครที่มาทำ Instagram อะทุกคน คุณจะสามารถโตได้นะ ทุกคน อย่างเช่นใครที่ดูเพจเนี้ยใช่ไหม โค้ชแอดทำพร้อม Instagram นะ Instagram โค้ชแอดพันนิดๆแล้วนะ แต่ว่าในเนี่ยยังไม่ถึง100เลย แต่โค้ชแอดไม่ซีเรียสทุกคน คือมันแค่ทำให้เรารู้ว่าเรามีทุกแพลตฟอร์ม ถ้าวันนี้คุณทำแพลตฟอร์มไหนไม่ปัง คุณก็แค่เอาเวลาของคุณ เอาเรี่ยวแรงของคุณไปลงในแพลตฟอร์มที่ใช่ เหมือนวันนี้ถ้าสมมติคุณเป็นคนใหม่ในการทำ Instagram คุณอย่าไปซีเรียส เพราะว่าโค้ชแอดเคยลองมาแล้ว ตอนแรกนะมาทำนะ คือคนมาแบบฟอร์มาฟอร์กลับแล้วมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น โค้ชแอดก็อาจใจดีไปฟอร์คนนู้นบอกวันนี้ สักพัก หายไปเลยทุกคน <laughs> คือไม่รู้หายไปเลย แล้วก็แบบว่าคอนเทนต์เขาก็ไม่ค่อยน่ารัก บางทีก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าเชื่อไหมว่าทุกคนมันไม่นำไปสู่ยอดขายเลยนะคะ ข้อ2 ถ้าคุณไปซื้อฟอร์หรือคุณไป แบบแลกฟอร์คนอื่นอะไรเงี้ย คือมันไม่มีทางแล้ว เพราะว่าเขาไม่ใช่ฐานลูกค้าจริงๆ เขาไม่ แค่เขาไม่คือพูดตรงนะ คืออันนี้อย่าโกรธกัน ก็คือ ฟอร์มา ฟอร์กลับอย่างเงี้ย ทุกคน มันเหมือนกับอะไรรู้ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ลงทุนที่จะทำคอนเทนต์ใช่ไหม แล้วคอนเทนต์เขาก็ไม่ดีIG เขาบางคนก็ไม่ได้ลงอะไรเลย คือทำไว้เพื่อไว้ขาย account อย่างเดียวนู่นเนี่ย มันเป็นแบบ account ผีอะทุกคน แล้วเขาไม่มีทางที่จะมาซื้อของมาเป็นลูกค้าของเราแน่นอน โค้ชแอม confirm เลย แต่คนที่โค้ชแอมกำลังฟอร์อยู่ใน IG ของโค้ชแอร์เดี๋ยวโค้ชแอร์จะเอาให้ดูว่าตอนนี้ IG ของโค้ชแอร์นะ มียอดผู้ติดตามอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวแชร์ให้กับทุกคนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว IG ของโค้ชแอ้อันนี้คือทำแบบออร์แกนิกนะ ก็มียิง ad บ้างเพื่อว่าจะ test ให้กับทุกๆคนนะคะ สิ่งที่คุณน่ะเป็นคนใหม่เลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะ ก็คือคุณต้องมีลูกค้าที่ใช่ ลูกค้าที่ใช่จะมาจากอะไร คอนเทนต์ที่ใช่ วันนี้ถ้าคุณไม่ได้ทำตัวเอง ทำหน้าร้านของตัวเองให้ดีให้ปังนะทุกคน ซึ่งโค้ชแอ้ก็เคยทำหน้าร้านที่แย่มาก่อน เอาให้ทุกคนดูเลย ปกติคนอื่นเขาจะลบไหม แต่โค้ชแอ้ไม่ลบ จะได้ทำให้ทุกคนดู คือตอนแรกดูงงๆอ่ะ ดูแบบ เอ๊ะ นี่เป็น account ส่วนตัวหรือเป็น account โค้ชอยากจะโชว์อะไรกันแน่ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีการวางแผน แล้วก็เอาไอเดียคนอื่นมาทำทุกคน คือโค้ชแอ้จะบอกเลยว่า เราอ่ะไปทำตามคนอื่น โดยที่เราอ่ะไม่ได้โฟกัสว่าสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องทำหน้าร้านที่ถ้าเป็นไลฟ์เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ โค้ชแอ้จะพูดถึงว่าคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกเป็นแบรนด์เนม คุณต้องทำตัวเองไงก็ได้ให้คุณดูแพง คือเอาให้ดีที่สุดนะตอนนี้ทุกคนไม่ต้องแบบจำเป็นจะต้อง perfect แต่คุณต้องดีที่สุดณตอนนี้เท่าที่คุณตอนนี้เราเริ่มเข้าใจเรื่องสีเราเริ่ม get เรื่องคอนเทนต์เราเข้าใจแล้วคนใน IG เป็นแบบไหน คือเราต้องทำอะไรก่อนทุกคน เราต้องเริ่มอะไรก่อนสักอย่างก่อน เราไม่ต้องไปซีเรียสที่เราจะต้องให้ perfect มากมายเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่โค้ชแอ้ค่อยๆแบบเริ่มจากการที่ศึกษาก่อนว่า feed เป็นยังไง ธีมเป็นยังไง เริ่มต้นเป็นยังไง IG Reels คืออะไร เพราะถ้าสมมุติเราทำคอนเทนต์ที่ใช่ใช่ไหม อย่างเช่นคอนเทนต์นี้นะคะทุกคน มีคอนเทนต์เนี่ย อย่างเช่นคอนเทนต์แบบเนี้ย อย่างเงี้ย คือมันจะมีคน save ใช่ไหม เพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าอะไรที่โค้ชแอ้สอนเกี่ยวกับ พอเวลาเราทำคอนเทนต์ไปสักพักอะเราจะเริ่มรู้แล้วว่าReels เนี่ยมันนำส่งคนที่ใช่มาให้เราคนที่เป็นฐานใหม่ๆ แต่คอนเทนต์ที่เป็นแบบโพสอะไรอย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย คือก็จะมีคนแบบมา save อย่างเงี้ยเยอะทุกคนเห็นไหม คนอะมาดูเยอะ คนก็มา save เยอะด้วย เห็นไหม นั่นแหละ คือเราต้องเน้นคอนเทนต์ที่คน save สิ่งที่โค้ชแอ้ทำก็คือพอคอนเทนต์ไหนปังใช่ไหมทุกคน โค้ชแอ้ก็รู้เลยว่าโพสต์เนี้ยมีคนมาติดตามเพิ่มขึ้น 30 คนจากโพสต์นี้ โค้ชแอ้ก็ boost โพสต์ไปเลย แล้วก็ค่อยมา retarget เรื่องโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งทุกคน โอเค ถัดมานะคะ อันที่ 3 ถ้าสมมติคุณอะแบบว่าไปซื้อฟอร์ใช่ไหมคะทุกคน หรือไปแลก sub มา เขาก็จะแบบไม่ใช่ฐานแฟนเราอะเขาไม่มากดไลค์ ไม่มาแบบ engagement เราโพสอะไรไป เขาก็ไม่มาดู เพราะว่าเขาไม่สนใจอยู่แล้วน่ะ ทุกคนเหมือนวันนี้เราสนใจเรื่องกับการท่องเที่ยว สนใจเรื่องความสวยความงาม อะไรอย่างเงี้ย เราชอบกินอย่างเงี้ย แล้วเขามาฟอร์คนที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีทางที่จะซื้อของเขาแน่นอน คือมัน ถึงแม้คุณจะมียอดคนเนี่ยเป็นหมื่นนะทุกคน ยอดfollow คนเป็นหมื่นอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติ engagement ของคุณไม่ได้นะทุกคน มันเหมือน Facebook ในปัจจุบันนี้ทุกคน พอแต่ตอนนี้ Facebook มี Reel แล้วนะ คุณก็แค่ทำ Instagram แล้วก็ไปลงที่ Reel นี่แหละมันจะช่วยให้เปิดการมองเห็นมากขึ้นทุกคนสำหรับใครที่วันนี้บอกว่าFacebook Instagram เนี่ยปิดกั้นการมองเห็นให้ทุกคนทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน ถัดมาเนาะข้อที่ 4 ก็คือ คุณจะไม่รู้คุณจะสับสนแล้ว ถ้าสมมติคุณเนี่ยไปซื้อฟอร์มา คุณไปซื้อฐานไปซื้อฐานแฟนมาไปซื้อ account มา คุณจะไม่ใช่ลูกค้าที่ใช่ ไม่นำไปสู่ยอดขายไม่มี engagement แล้วก็คอนเทนต์จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ เพราะว่าคุณจะสับสนจริงๆว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องทำคอนเทนต์แบบไหน เพื่อจะให้คนคนนั้นมาซื้อของของคุณ คุณจะแบบสับสนหลงทางแน่นอนทุกคน เพราะเราก็ไม่รู้ว่า พอ coachair พอทำไปสักพัก coachair รู้แล้วว่า คนใน IG ต้องการอะไรจาก coachair สิ่งที่ coachair จะต้องให้ก็คือเรื่องเทคนิค ในการทำ Reel เรื่องการยิง ad เรื่องที่ตอนนี้ที่คนชอบมากๆ คือเรื่องการขายของ คือคนใน IG ที่มาติดตาม coachair ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น แม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะทุกคน เขาอาจจะเป็นน้องๆที่ยังไม่รู้เทคนิคการขายการปิดการขายอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้วันนี้ coachair รู้เลยว่าเห็นไหมพอ coachair เริ่มมีฐานที่ใช่ เรารู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นฐานที่ใช่สำหรับเรา เราก็ดันคอนเทนต์นั้นไปเลยนะคะ ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะ สำคัญมากๆทุกคน ถ้าสมมติเราไปซื้อยอด sub ยอดฟอร์มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือเราไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปฟอร์มาฟอร์กลับอย่างเงี้ย สิ่งที่จะทำให้คุณเสียเงินฟรีๆ เรื่องการยิง ad ทุกคน เพราะอะไร ถ้าสมมติคุณยิง retargeting ใช่ไหมคะ ตัว ad ตัวนั้นอะมันจะมีตรงกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมที่ coachair เคยสอนไปในเรื่องการยิง ad อ่ะเดี๋ยว coachair จะ ทิ้งลิงก์ retarget ให้กับทุกคนนะคะ อยู่ข้างบนเนาะก็คือเวลาที่เราเนี่ยมีคนมาดูใน IG มียอดคนติดตามใน IG ของเราอย่างเงี้ย สมมติเรายิง ad โพสอันนี้ไปใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเราอ่ะจะอยากจะยิงกลับไปหาคนที่ save โพสเราอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติ คนคนนั้นเนี่ยคือบางทีเวลาเรา save โพสอย่างเดียวมันอาจจะน้อยใช่ไหมเพราะเราเพิ่งเป็น IG ใหม่ แต่ถ้าสมมติ เราเนี่ยอยากจะให้แบบทุกคนที่มีส่วนร่วมทุกคน กลายเป็นว่าคนที่ไม่ใช่ก็นั่นแหละก็เป็นลูกค้าของเรา ซึ่งมันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์หลายๆคนเนี่ยผิดพลาดข้อนี้ไปเยอะมากๆเลยทำไมถึงบอกว่ายิง ad แล้วไม่แม่น ยิง ad แล้วไม่มีคนดู ยิง ad แล้วไม่ใช่ ก็ฐานของคุณมันไม่ใช่อ่ะคุณคือแล้วยิ่งคุณทำ lookalike นะทุกคน โอ้โห ไปกันใหญ่เลย กลายเป็นว่ายิ่งจะไม่ใช่กันใหญ่เลยนั่นแหละคะ โอเค coachair ฝากไว้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ก็คือคุณอย่าซื้อยอดฟอร์อย่าซื้อ account ผี อย่าไปติดตามแบบหรือไปแบบก่อกวนไป DM อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราไม่ชอบเราอย่าทำนะคะทุกคนอันนี้โค้ชแอลบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่วันนี้เนาะ คือมัวแต่ไปพึ่งการแบบว่าจะต้องมาให้คนอื่นมาฟอร์คุณค่อยๆโตของคุณโตอย่างแบบมั่นคงทุกคนคือบนออนไลน์เนี่ยถ้าวันนี้คุณทำซึ่งโค้ชแอร์เนี่ยจะบอกเลย IG เนี้ยโค้ชแอร์ทำแบบเริ่มแต่ศูนย์เลยนะทุกคนแล้วก็ทำไม่นานเนี่ยโค้ชแอร์ไม่ต่างจากคุณเลยนะเพิ่งเริ่มทำ IG จริงๆอ่ะแต่แบบทำ Facebook มาตั้งนานแล้วอ่ะแต่พอมาทำ IG แล้วโอ้ ปังอ่ะแล้วมันเจอลูกค้าที่ใช่อ่ะทุกคน ถ้าวันนี้คุณเข้าใจและอยากจะเรียนรู้จริงๆนะคะติดต่อโค้ชแอร์ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสวัสดีค่ะ